ค่ะนะคะ ค่ะในส่วนของประกันภัยรถยนต์ค่ะต้องบอกก่อนว่านะคะประกันภัยรถยนต์เนี่ยนะคะรถยนต์หนึ่งคันนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสามอย่างดังนั้นสมาชิกสามารถสร้างรายได้นะคะจากรถยนต์หนึ่งคันเนี่ยด้วยกันทั้งหมดสามช่องทางด้วยกันก็คือหนึ่งค่ะการที่เราค่ะนะคะเป็นตัวแทนค่ะรับจ้างในการต่อภาษีรถยนต์คุณก็ได้รับรายได้นะคะในส่วนของค่าบริการ ต่อภาษีรถยนต์ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็สามารถที่จะนะคะต่อผ่านระบบออนไลน์หน้าเว็บไซต์กรมขนส่งทางบกได้หรือว่านะคะไปต่อภาษีที่ขนส่งได้เลยนะคะซึ่งค่าบริการค่ะนะคะก็เริ่มต้นตั้งแต่นะคะคันละนะคะหนึ่งร้อยถึงสามร้อยบาทขึ้นอยู่กับว่านะคะท่านเก็บค่าบริการลูกค้าเท่าไหร่นั่นเองค่ะต่อมาค่ะก็คือในส่วนของรายได้จากค่าคอมมิชชั่นจากงานขายพรบรถยนต์นะคะเรื่องศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะเราก็จะมีพรบรถยนต์ให้ท่านเลือกขายนะคะมากกว่าสามสิบบริษัทนะคะเราสามารถเลือกขายได้เลยว่าจะขายพรบบริษัทไหนและแน่นอนว่าคุณก็ได้รับรายได้นะคะเป็นค่าคอมมิชชั่นค่ะนะอีกส่วนหนึ่งก็คือนะคะในส่วนของรายได้ค่ะนั่นก็คือรายได้จากการขาย กรมธรรม์นะคะประกันภัยรถยนต์หรือเราเรียกว่าภาคสมัครใจนั่นเองรถยนต์หนึ่งคันค่ะสามารถเลือกที่จะทำประกันรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นประเภทหนึ่ง สองบวกสามบวกหรือประเภทสามแบบไหนก็ได้นะคะเราเป็นนายหน้ามีหน้าที่เสนอแนะนำบริษัทให้กับลูกค้าแนะนำความคุ้มครองแบบประกันนะคะเมื่อลูกค้านะคะมีการซื้อประกันภัยกับเรานะคะคุณก็ได้รับรายได้ค่าตอบแทนนะคะเป็นค่าคอมมิชชั่นนั่นเองดังนั้นนะคะรถยนต์หนึ่งคันค่ะนะคะต้องทำด้วยกันทั้งหมดสามอย่างก็คือหนึ่งต่อภาษีสองค่ะต่อพรบสามค่ะต่อประกันภัยภาคสมัครใจค่ะถ้าลูกค้านะคะมีการนะคะต่อภาษีพรบแล้วก็ประกันภาคสมัครใจค่ะก็สามารถที่จะสร้างรายได้นะคะให้กับคุณนะคะรถยนต์หนึ่งคันสร้างรายได้อยู่ที่ประมาณราวๆ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทต่อคันค่ะและนี่นะคะก็คือนะคะสูตรในการคำนวณนะคะในส่วนของรายได้ ค่าคอมมิชชั่นนะคะดังนั้นค่ะสำหรับนายหน้าหรือว่าคนขายนะคะพี่บ๊วยจะให้ดูในเรื่องของรายได้นะคะการคิดค่าคอมมิชชั่นนะคะตัวอย่างเลยค่ะถ้าวันนี้ค่ะเราขายลูกค้านะคะซึ่งนะคะตัดสินใจซื้อประกันนะคะอยู่ที่เบี้ยเต็ม สองหมื่นสองพัน นะคะแล้วนะคะในส่วนของรายได้หรือว่าส่วนลดเนี่ยอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ พรบค่ะนะคะพรบจะราคาอยู่ที่นะคะเป็นรถเก๋งหกร้อยสี่สิบห้าบาท ส่วนลดก็อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะดังนั้นคะในการคำนวณในเรื่องของรายได้ค่ะของนายหน้าเราจะนำเบี้ยเต็มค่ะก็คือ สองหมื่นสองพัน คูณกับสูตรที่ใช้ในการถอดบัตรและอากรก็คือ ศูนย์จุดเก้าสามศูนย์เก้า จะได้กับเบี้ยสุทธินะคะอยู่ที่ สองหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ แล้วคูณกับส่วนลดหรือว่าค่าคอมมิชชั่นนายหน้าคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะดังนั้นนะคะรถยนต์คันนี้ค่ะคุณจะได้รับรายได้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาทถ้าคุณขายประกันรถยนต์มาหนึ่งคันนะคะเวลาที่เรานะคะนำเงินนะคะส่งบริษัทค่ะเราเก็บเงินจากลูกค้าแล้วนะคะคุณโอนเงินค่ะหักค่าคอมมิชชั่นได้เลยดังนั้นนะคะเราจะโอนยอดนี้ค่ะ สองหมื่นสองพัน ลบกับค่าคอมมิชชั่น สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาทนะคะชำระเงินนะคะให้กับบริษัทโบรกเกอร์นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้า ห้าร้อยสี่สิบสอง บาทนะคะรายได้ของคุณก็คือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาทนั่นเองค่ะพรบรถเก๋งเช่นเดียวกันค่ะนะคะเบี้ยเต็มอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบห้าจุดสองหนึ่ง ค่ะ คูณกับสูตรในการถอดแวตก็คือ ศูนย์จุดเก้าสามศูนย์เก้า ค่ะ จะได้กับเบี้ยสุทธิอยู่ที่ หกร้อย บาท และคูณกับส่วนลดคอมมิชชั่นอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะคันนี้จะมีส่วนลดอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดสิบสอง บาทนะคะ ดังนั้นเวลาที่เรานะคะโอนยอดนำส่งบริษัทค่ะ ก็จะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบห้าจุดสองหนึ่ง ลบกับ เจ็ดสิบสอง บาท เท่ากับยอดนำส่งอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทค่ะ เห็นไหมคะว่าตัวอย่างนะคะ รายได้นะคะจากการขายรถยนต์หนึ่งคันนะคะ ถ้าคุณขายประกันรถยนต์ สองหมื่นสองพัน คุณจะรับรายได้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาท ถ้าคุณขายพรบนะคะรถเก๋งหนึ่งคัน หกร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ คุณได้รับรายได้อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง บาท ดังนั้นค่ะนะคะรายรับรวมนะคะจากการขายประกันและพรบนะคะของรถยนต์หนึ่งคันค่ะ จะอยู่ที่ค่ะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บวก เจ็ดสิบสอง บาท เท่ากับค่ะรายได้นะคะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบหก บาทค่ะนะคะ สมาชิกนะคะที่เป็นนายหน้าของศรีกรุงโบรคเกอร์ก็สามารถที่จะนะคะเก็บเงินลูกค้านะคะยอดเต็มนะคะเมื่อนำส่งบริษัทแล้วนะคะให้หักนะคะในส่วนของค่าคอมมิชชั่นโอนยอดนำส่งได้เลยค่ะ